รองผู้บังคับการสอบสวนภาคเจ็ด ตรวจประเมินผลโครงการดำเนินงานตำบลยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศูนย์ปฏิบัติการตำบลยั่งยืน เทศบาลตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกจรรยวัฒน์ วิเศษชูชาติกุล รองผู้บังคับการ อก.ภาคเจ็ด พันตำรวจเอกภูวดิทคงเพชร ผู้กำกับการสอบสวนกลุ่มงานสอบสวน กองบังคับการสอบสวนภาคเจ็ด ประชุมการตรวจประเมินผลโครงการดำเนินงานตำบลยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้เข้าร่วมรับการประเมินประกอบด้วย พันตำรวจเอกกฤตชัยทองอยู่ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีนายสมบูรณ์แผนสมบูรณ์ นายอำเภอเมืองกาญจนบุรี นายนพรัตน์สะบัว กำนันตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี นายวิษณุทองแท่งใหญ่ นักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองบัว จ่าสิบเอกปรีดาทองใบ นายกเทศมนตรีตำบลหนองบัว นางสาว สวนาศรีนกุล ปลัดเทศบาลตำบลหนองบัว นายจิรศักดิ์ม่วงสุข ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองตำบลหนองบัว นางลินจง พันธุวาสิทธิ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามตำบลหนองบัว พันตำรวจเอกสุรยุทธ์เมฆมังกร ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี หัวหน้าโครงการ พันตำรวจโทพิเชษชัย จันพรหม รองผู้กำกับการปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี พันตำรวจตรีกิติโชติบุญเชิด สารวัตรปราบปราม สถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี จ่าสิบตรีพิเชษฐ์ณัฐทีเชา ผู้บังคับหมู่ ปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี สิบตำรวจเอกพันกิจ กาญจนวลัยกุล ผู้บังคับการหมู่ ปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี สิบตำรวจโทภูมิพัฒน์ ฉัตรทัน ผู้บังคับหมู่ปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี สิบตำรวจโทสุภากร อินทรศรี ผู้บังคับการหมู่ปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี โดยมีนางอัชราอ่วมทรสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี นายประนมทองสุข กต.ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี นางสาวนพวรรณเอี่ยมพงไพฑูรย์ กต.ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี เป็นผู้สังเกตการณ์มีผู้เข้าร่วมประมาณ เจ็ดสิบ คน สำหรับโครงการดำเนินงานตำบลยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ซึ่งจัดโดยสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา นายสมบูรณ์แผนสมบูรณ์นายอำเภอเมืองกาญจนบุรีได้เป็นประธานในพิธีโครงการโดยมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาผู้ติดยาเสพติดได้รับการบำบัดตลอดจนมีการติดตามแก้ไขปัญหาในชุมชนและมีการลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกันเพื่อเป็นสัญญาว่าทุกภาคส่วนจะดำเนินการร่วมกันให้บรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการดังกล่าว ปัจจุบันมีผู้กล้าเข้าร่วมในโครงการจำนวน ยี่สิบแปด คน โดยเดินทางมาร่วมในวันประเมินจำนวน สิบเอ็ด คน โดยโครงการได้ปิดตัวลงไปแล้วเมื่อเกิดผลสัมฤทธิ์ ตำรวจภูธรภาคเจ็ด จึงได้มาตรวจติดตามประเมินโครงการ ซึ่งสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี ได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนของกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี